เป็นผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดนนทบุรีแสดงตัวหน่อยครับ ครับอันนี้นะฮะจะจดเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ 0873394109 นะครับอยู่นนทบุรีนะครับส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ คุณนนทกรมากสมบูรณ์หรือคุณฟลุกนะครับคุณฟลุกเพชรบูรณ์นะครับ 0884275679 นะครับ แล้วก็จังหวัดชลบุรี คุณชาตรีเหล่าเจริญนานหรือคุณเอกนะครับ 0836064610 นะครับที่จะมาแล้วก็จังหวัดเพชรบุรี คุณอานัทจรัญเวชสิทธิ์หรือคุณวันนะครับเพชรบุรี 0802830983 นะครับ แล้วก็ ฉะเชิงเทรา คุณสาธิตหรือทิศแปดริ้วนามสกุลพลอยดีนะครับฉะเชิงเทรา 0863360217 นะครับแล้วก็ชลบุรีอีกหนึ่งท่าน คุณกฤษวัฒน์หรือคุณออสวันวงตันติสกุลนะครับ นะครับใครจะมาร่วมทีมสี่มุมเมืองของอนุรักษ์ยินดีนะครับเราต้องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ของสมาคมในสิ่งที่ดีๆยังต้องการอยู่ เรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ อันนี้ขอบคุณที่ทุกคนเสียสละมาอยู่ช่วยกันตรงนี้ เดี๋ยวถ้าจะมาช่วยกันบอกลงชื่อที่คุณปูเป้ได้นะครับแล้วเราจะพิมพ์กรรมการเนี่ยแจกจ่ายกันอีกทีหนึ่งครับขอบคุณครับกัปตันมีอะไรหน่อยนะครับก่อนที่จะกลับนะฮะ
ครับขอบคุณครับก็ ผมมีอะไรนิดนึงอยากจะฝากพวกเราไว้นะครับการทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็เหมือนเป็นต้นไม้นะครับมันก็ต้องมีการ ใบอ่อนใบแก่แล้วก็ร่วงโรยไปครับเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องไปถึงจุดนั้นครับคือจุดที่ต้อง มีการจากกันไปแต่ ผมอยากจะฝากไว้นิดในสมาคมอนุรักษ์นะครับคือว่า เราอย่าเน้นในตัวบุคคลครับให้เน้นในหลักการและอุดมการณ์ของเรานะครับ อุดมการณ์ของอนุรักษ์ก็คืออะไร ก็คือความ อย่างที่พิทินกับคุณณรงค์ศักดิ์พูดไปแล้วนะครับ เราก็จะเน้นหนักในการหนึ่งสร้างไก่ ให้สวยงามนะครับเพื่อความเป็นเลิศ ทั้งในและต่างประเทศนะครับเราไม่ใช่ในประเทศอย่างเดียวนะครับโดยเฉพาะ ไก่แจ้ไทยนะครับเราต้องเป็นหนึ่งให้ได้นะครับเราต้องช่วยกัน ถึงรุ่นนี้จะยังทำไม่ถึงจุดหมาย รุ่นลูกเราเรายังทำไม่เสร็จลูกเรารุ่นหลานรุ่นเหลนก็ต้องสืบต่ออย่างนั้นต่อไปครับ การตัดสินก็เช่นเดียวกันครับ เราต้องทำเพื่อความเป็นเลิศความเป็นเลิศคือไง คือการได้การยอมรับครับทั้งภายในประเทศสมาคมต่างๆยอมรับเรานะครับไม่ใช่ว่าเราเก่งโดยที่คนอื่นเขามองเราเขายี้เนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับต้องให้เขายอมรับการตัดสินของเราแล้วก็ ต่างประเทศด้วยครับสองอย่างนี้สำคัญมากนะครับความเป็นเลิศในการปรับปรุงพันธุ์ อนุรักษ์พันธุ์กับความเป็นเลิศในการตัดสินการตัดสินจะเป็นเลิศได้ ต้องได้คนที่ เป็นคนที่มีความรักยุติธรรมนะครับแล้วก็ให้ความยุติธรรมกับไก่และเจ้าของไก่ด้วยครับอันนี้เป็นหัวใจครับในการตัดสินนะครับ การทำงานนั้น คนเดียวทำไม่สำเร็จครับทุกอย่าง คุณณรงค์ศักดิ์จะเก่งมากครับต้องทำงานกันเป็นทีมครับ การสู้กันมดนะฮะ จะไปกัดรวมแรงตัวเบ้อตัวเดียวเข้าไปก็แมลงจิกตายกัดตายนะถ้าเป็นร้อยเป็นพันตัวเข้าไปรุมนะแมลงเสร็จนะกินแมลงเป็นอาหารได้เราก็เหมือนกันนะเราชาวอนุรักษ์นี่ต้อง ทำงานเป็นทีมต้องรักกัน ต้องมีการกระจายงานกันทำแบ่งกันไปครับสายพันธุ์คนนี้ชอบสีนี้ก็ทำไปคนนั้นชอบสีนั้นอย่าไปว่ากันนะครับเขาชอบก็ให้เขาชอบไปเราก็ต้องส่งเสริมให้เขาทำในสิ่งที่เขาชอบครับและ ความชอบนี่จะทำให้เขาทำงานในสิ่งนั้นได้ดีนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ ขอให้พวกเรามีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีกำลังใจเข้มแข็งแล้วก็ ช่วยกันปรับปรุงพันธุ์และช่วยกันดำรงการตัดสินให้ มีความสะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรมครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณ พี่กัปตันสุทธิพงศ์นะครับ พี่ <coughs> ณรงค์ศักดิ์นะครับพี่สุทินและก็อาจารย์สุเทพซึ่งติดภารกิจ ต้องเดินทางไปทำภารกิจนะครับณเวลานี้เราก็ใกล้เวลาเที่ยงแล้วนะครับ ในช่วงหลัง จากทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเป็นเรื่องที่เข้มข้นแล้วนะครับ จากที่มีเข้มข้นเล็กน้อย หลังจากนี้ผม อยากจะให้ทุกคนมีปัญหาแล้วถามกันเกิดขึ้นนะครับ จริงๆนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราอยากรู้แต่เราไม่อยากถามกันเองนะครับต่อไปนี้เข้มข้นแล้วครับหลังจากทานข้าว นะครับเข้มข้นจริงๆถ้าดูจากตารางนะครับ และฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ช่วงบ่ายไปแล้ว มือถือขอให้เปิดเป็นสั่นนะครับ เพราะจะได้ไม่รบกวนเพื่อนข้างเคียง นะครับ คงฝากไว้แค่นี้ครับ เริ่มทานอาหารได้เลยครับขอบคุณมากครับ